ความฝันไม่มีการเป็น 100% มันไม่มีใครบอกขีดได้ว่าแค่ตรงนี้คือเป็นจุดที่แบบสุดมันต้องไปต่อพอเราเข้ามาแล้วเราใช้เงินทุนมาทำอย่างเงี้ยเขาเมาส์กันแล้วมาทำอะไรกันเนี่ยโง่มากเลย ขออนุญาตนะครับผมขอทำก่อนได้ไหมผมทำไม่สำเร็จอย่างเงี้ยพี่ค่อยด่าผม
ที่ทำได้ทุกวันนี้เพราะรวยมาก่อน
คนชอบบอกแม่มึงรวยนะทำอะไรก็สำเร็จแต่ไม่มีใครรู้ว่าผมทำมาสำเร็จได้ยังไง
มีคนเคยบอกว่าผลของความสำเร็จคือการลงมือทำ MHA TALK EP นี้เราตามมาแกะรอยความสำเร็จของนักธุรกิจหนุ่ม ผู้ที่นำโรงสีเก่ากว่า 140 ปีมาปัดฝุ่นจนกลายเป็นคาเฟ่ริมน้ำอันดับหนึ่งของปากเกร็ดที่สร้างมูลค่าต่อเดือนหลายล้านบาท และตอนนี้ครับผมอยู่กับหุ้นส่วนของร้านโรงสีสตูดิโอครับพี่ลิขิตสินสถาพรพงศ์ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมรู้มาว่าธุรกิจโรงสีสตูดิโอเนี่ยไม่ใช่ธุรกิจแรกของพี่
ก่อนหน้านี้ผมทำเกี่ยวกับธุรกิจเสื้อผ้าคือนำเข้าส่งออกผมจะผลิตที่ประเทศไทยมีโรงงานก็ค่อนข้างจะใหญ่จากก็มีเป็นร้อยตัวเหมือนกัน
โอ้แล้วหลังจากนั้นก็มาเป็นอันนี้อะฮะ
คนที่เรียน interior นะครับส่วนใหญ่ก็อยากจะมีความฝันว่ามีร้านอาหารเป็นของตัวเองอยากไปแต่งร้านเป็นสไตล์เราเองต้องตอบง่ายๆว่าเหมือนปล่อยของเลย
ความฝันของคนที่มีใจในด้านการออกแบบก็คือการได้ปล่อยของ แต่แน่นอนความฝันกับความจริงอ่ะบางครั้งมันไม่ไปด้วยกัน
ผมจะไม่เหมือนคนอื่นอย่างผมยังมียีนที่แบบเป็นศิลปะที่แบบต้องหาเงินได้ด้วยมีความเป็นธุรกิจในตัวของผมเองถ้าเราจะทำอะไรอย่างมันไม่ใช่แค่เป็นความฝันโลกสวยอย่างเดียว
อืม
ทำแล้วทุกคนมองเราว้าวเงี้ยไม่ใช่ครับคือทุกอย่างที่เราทำไปถ้ามันจะอยู่ได้นานมันต้องเป็นธุรกิจ
อืม อืม
คือมันต้องมีรายได้ผมเองผมก็เอาตรงนี้มาประกอบกัน
อืมอืม
สองอย่างว่า ความฝันของผมอ่ะมันต้องหาเงินได้ด้วย
ถึงตอนนี้เนี่ยความฝันพี่กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ที่นี่นะครับประมาณ 70% คือความฝันไม่มีการเป็น
ยังไม่ร้อยอีกเหรอฮะ
100% ความฝันเราต้องเติมตลอดมันต้องไปตลอดมันไม่มีใครบอกขีดได้ว่าแค่ตรงนี้คือเป็นจุดที่แบบสุดมันต้องไปต่อวันหนึ่งผมอาจจะรื้ออะไรก็ได้นะรื้อใหม่แล้ว
อ๋อ
renovate ใหม่ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งก็ยังทำได้ตอนนี้
อ่าฮะ
ต้องมันนี่ก่อน
<laughs>
<laughs> ทำไปเยอะครับ
พี่ลิขิตพาผมเดินเข้ามาข้างในเนี่ยสิ่งที่ผมเห็นคือเป็นเครื่องสีข้าวที่ทำจากไม้ทั้งหมดแต่ผมว่าพี่ต้องเห็นมากกว่าคนปกติถึงกล้าที่จะมาทำเป็นคาเฟ่
คือเราเรียน interior มาเรามองโครงสร้างเก่าๆหรืออะไรเก่าๆเราไม่ได้มองว่าเรากลัวเรามองว่าโอ้โหเขาสร้างได้ยังไงช่องส่องข้าวอย่างเงี้ยใช้ไม้สักอะครับ ทุกวันนี้ใช้อะไรครับสแตนเลสสังกะสี
อ๋อ ใช่ใช่ครั้งแรกที่พี่เห็นคือมันต้องเป็นคาเฟ่เลยเหรอ
เห็นรอบแรก เราอยากให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเลยเป็นแลนด์มาร์คอันหนึ่งเป็นแบบเหมือนอยากจะมาปลุกวิถีชุมชนดีกว่า
อ่า พูดถึงเกาะเกร็ดอ่ะคนก็จะคิดถึงวิถีชาวมอญเครื่องปั้นดินเผา แล้วก็ขนมอาหารแค่นั้นเองแต่พอมองเห็นเรากลับเห็นต่างจากคนอื่น
ครับผม
การจะลงทุนทำธุรกิจอะไรกับที่เก่าๆใช้เงินเป็นหลัก10
ใช่
ล้าน มันเยอะมากนะทำไมไม่คิดว่าเอ้ยสร้างใหม่เลยดีกว่าที่เราก็มี
คือการสร้างใหม่มันไม่ได้ story ไม่ได้เรื่องราว
อืม อืม
ก๊อปปี้ยังไงก็ไม่ได้
อืม
กะว่าให้มันเป็น story ยิ่งตัวนี้มัน100 ปี200 ปี300 ปีผมว่ามันขลัง
มันก็มีเรื่องราวของมันไปเรื่อย
คิดเองนะคิดเองนะแต่ไม่รู้ว่าคนอื่นคิดเปล่า
ๆวันที่เปิดตัวแรกๆผมจำได้ว่าคนถ่ายรูปแชร์กันเยอะมาก
จริงๆต้องขอบคุณลูกค้ามากกว่ายุคแรกที่ผมทำอ่ะผมมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เลยช่างตัดเหล็กอยู่ที่นี่ลูกค้าเข้ามามีแค่ร้านกาแฟเล็กๆยังไม่มีอาหารเลยครับลูกค้ามาถ่ายรูปถ่ายแม้กระทั่งแบบตัดเหล็กไฟแลบกันแล้วไปลงโซเชียลกันมันดังตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับ
อืม อ่า อ่าเพราะผมจำได้ว่าภาพแรกที่ผมเห็นที่ผมรู้จักเนี่ยเมื่อปี2 ปีที่แล้วเนี่ยเป็นภาพแบบท่าน้ำแล้วก็เป็นที่ที่มายากจนวันนี้เนี่ยไม่ใช่แค่คาเฟ่แล้ว มีอาหารมาด้วย
มีห้องพักด้วย
มีห้องพักด้วยทำไมมันถึงแบบความฝันพี่มันทำไมมันถึงโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นนะฮะ
ใช่มีโฮมสเตย์ การที่จะทำความฝันให้ได้เงิน
อืม
เราก็ต้องตอบโจทย์ลูกค้าด้วยลูกค้าอยากได้อะไรเราก็ต้องเอาตัวนั้นมาประกอบกัน
จากประสบการณ์ที่ผมทำร้านอาหารมานะครับพี่การจะเปิดร้านอาหารสักร้านหนึ่งเนี่ยสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆนั่นคือทำเลแต่ทำเลของพี่เนี่ยอยู่บนเกาะซึ่งไม่มีถนนมาและจะมาที่นี่ต้องนั่งเรือมันผิดหมดทุกอย่างกับการทำธุรกิจอ่ะ
อันนี้เป็นของเพชรไง
อ๋อ
ทำเลอันนี้คือของผมทำเลที่ผมจะทำร้านอาหารคือผมชอบแบบนี้ ผมไม่ชอบให้คนมาง่ายๆจอดรถง่ายๆต้องมายากๆ
อ๋อ หรือเพราะว่าเทรนด์ในการที่จะเสาะแสวงหาร้านเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไป
ผมว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับตอนนี้คนที่เช็คอินไปเที่ยวอ่ะต้องไปที่จุดใหม่ๆถ้าไปยากๆคนไปได้น้อยเขารู้สึกว่าประทับใจ
อืม เออเนอะบางทีวิธีการแบบเก่าๆแต่ยุคสมัยเปลี่ยนมันก็ใช้ไม่ได้แล้ว
เปลี่ยน ครับมันแล้วแต่อันนี้ก็เป็นส่วนตัวเหมือนกันจริงๆตอนเราเข้ามาทำแรกนะครับพอเราเข้ามาแล้วเราใช้เงินทุนมาทำอย่างเงี้ย
อืมอืม
มันก็มีปัญหากับทางด้านชุมชนเหมือนกันก็จะมีไม่เข้าใจอย่างพอดีผมขี่จักรยานไปเงี้ยบางทีเขาเมาส์กันแล้วมาทำอะไรกันเนี่ยโง่มากเลยเนี่ยเอาเงินมาหลักแบบหลัก8 ล้านมาทำอะไรกันเนี้ยบางทีเราต้องไปอธิบายเขาเข้าใจว่าขออนุญาตนะครับผมขอทำก่อนได้ไหมถ้าผมทำไม่สำเร็จอย่างเงี้ยพี่ค่อยด่าผมพอผมทำสำเร็จขึ้นมานะครับเขาก็เหมือนมาชื่นชมมันก็มีผลดีกับชุมชนแถวนี้ด้วย
อืม ยังไงอะพี่ก็ในเมื่อตัวคาเฟ่ตัวร้านอาหารเนี่ยก็เป็นรายได้ที่เกิดจากตัวร้านของเรา
คือจริงๆวัตถุดิบเป็นบางอย่างอย่างเช่นหน่อกะลาอย่างเงี้ยครับคนในเกาะเป็นคนมาส่งให้
อืม อา
ผักเป็นบางตัวเราก็ใช้ในของในเกาะอยู่เหมือนเราก็ยังต้องแบบสนับสนุนชุมชน
คำว่าคาเฟ่เนี่ยหลายๆคนรู้อยู่ว่า อายุมันสั้นมากนะพี่
ใช่
บางอย่างเนี่ยมาเป็น trend มาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ peak แล้วก็ค่อยๆหายไป
ผมอาจจะมีมองที่ว่าการทำธุรกิจต่างๆครับมันไม่ใช่เป็นฉาบฉวย
อืม
ไม่ใช่ทำคาเฟ่แล้วแบบเหมือนประมาณว่าเปิดไปแล้วว่าสักพักปิดไม่ใช่เราต้องทำแล้วมันต้องยั่งยืนมันต้องมี story สถานีตรงนั้นต้องเป็นอะไรมันอาจจะไม่ใช่เป็นโรงสีก็ได้อาจจะเป็นโรงไม้ก็ได้โรงปั้นกระถางก็ได้ก็สามารถที่จะทำเป็นธุรกิจได้ครับ
อืม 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 อืมอืม ที่เนี่ยเป็นคาเฟ่ที่หนึ่งที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็มีคนรู้จักค่อนข้างเยอะ แล้วเราก็เห็นว่ามีคาเฟ่หลาย ๆ ที่ที่เปิดแป๊บเดียวก็หาย เปิดแล้วก็ค่อย ๆ ตายไป
การทำธุรกิจผมมองเป็นช็อต
อืม
ผมไม่ได้มองไว้แค่ช็อตเดียวถ้าเปรียบเป็นเกมกีฬาดีกว่าก็เหมือนผมชอบเล่นสนุกเงี้ยสนุกเราต้องมองไงหมดโต๊ะข้ามช็อต
ข้ามช็อต ใช่
ผมมองไว้หมดแล้วครับ เรื่องของการทำธุรกิจนะครับมันก็จะเกิดความวุ่นวายความปวดหัวมันไม่นิ่งเหมือนเรามาทำร้านอาหารเนี่ยก็จะเหนื่อยหน่อยผมก็จะมีการวางแผนที่แบบ
อืมอืม อืมอืม
support ครอบครัว
อืม
อย่างเช่นช่วงหนึ่งที่ผมเข้าไปทำธุรกิจเสื้อผ้าพอผมได้เงินมาผมก็ไปซื้อห้องแพลทินัม
อืม
ห้องแต่ละห้องก็คือจะเป็นรายได้ของแต่ละส่วนอย่างเช่นห้องนี้ผมซื้อไว้ผ่อนรถห้องนี้ผ่อนบ้านอันนี้คือผมวางแผนไว้หมดแล้ว
อ่า อืม อ่า
ผมพูดเลยว่าการที่จะมาทำคาเฟ่ครับคนที่มาทำคาเฟ่แล้วสำเร็จเขาต้องมีโปรเจกต์สำรองเขาอยู่แล้ว
อืม อืม
รายได้จากตรงนั้นถึงมาทำคาเฟ่อย่างเงี้ยผมคิดว่าอันนี้โอเค
อืม เอาแล้วถ้าเกิดผมแบบทำงานออฟฟิศอยู่ลาออกหาเงินมาสักก้อนหนึ่งมาเปิดคาเฟ่เลยตุ้ม
คุณต้องมีรายได้ตรงอื่นด้วย
อืม
มันไม่ได้ว่าเป็นธุรกิจที่ว่าได้ตังค์กลับมาเร็ว
อืม
มันจะเป็นธุรกิจระยะยาว
ก็ต้องเรียกว่าจะลงทุนทำธุรกิจอะไรก็ต้องมีแผนสำรอง
มีแผนไหมเราอะ
มีฮะ <laughs> มีเยอะเลยฮะมีไม่ใช่มีแค่แผนครับมีแผลด้วยครับบาดแผลเต็มไปหมด
<laughs> อันนี้ขยี้
<laughs> พี่ก็มีธุรกิจอื่นอยู่แล้วธุรกิจร้านอาหารเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่อยู่ใกล้กับลูกค้า
ครับ
แล้วลูกค้าแต่ละคนก็มีความต้องการที่แตกต่างกันไปเหนื่อยไหมครับ
จริงๆมันก็เหนื่อยครับแต่เหนื่อยก็มีความสุขมันก็มี
อืม
part ของแบบมีความสุขกับไม่มีความสุขมันธรรมดามันเรื่องธรรมดาครับถ้าเขาไม่ติมาเราก็ไม่พัฒนา
อืม สำหรับที่นี่ในอีก3ปี5ปีมันจะเป็นยังไงครับ
มันก็คงต้องมีเพิ่มเติมครับผมแต่เพียงแต่ว่าตอนนี้คืออยากเซตระบบให้มันแข็งแรงขึ้นก่อน
ปัญหาที่เกิดขึ้นในการทำธุรกิจตอนนี้คืออะไรบ้างพี่
จริงๆก็จะเป็นเรื่องของบุคลากรมากกว่าคือพนักงานครับเหมือนก็จะมีพนักงานที่มีเข้ามีออกมันเป็นเรื่องธรรมดาของทุกๆร้านครับ
ครับผม อืมอืมอืม
ตอนนี้เราต้องให้ใจเขาก่อน
อืม
ถ้าเราได้ใจเขาแล้วเราอยู่กับเราแล้วเรา
อืม
อยู่กับเรานานๆผมก็คิดว่าการสั่งอะไรไปมันก็คือจะแบบจะเป็นแบบแผนมากขึ้น
อืม เท่าที่ฟังมาไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเสื้อผ้าธุรกิจออกแบบแล้วก็ร้านนี้ พี่ลิขิตประสบความสำเร็จทุกอย่างเลยนะครับไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วก็ทำได้
คนชอบบอกว่าผมมารวยทำอะไรก็สำเร็จแต่ไม่มีใครรู้ว่าผมทำมาสำเร็จได้ยังไง
แปลว่าต้องเคยโดนคนพูดว่าแบบอ๋อที่ทำได้ทุกวันเนี้ยเพราะรวยมาก่อน
มีโอ้โหมีเลยแหละไม่ต้องใครหรอกครับญาติพี่น้องเนี่ยแหละครับ
เออ
ญาติพี่น้องบางทีแบบก็พูดแม่มึงรวยนะ เราก็ต้องบอกเขาว่าเอ้ยผมทำเองนะจนวันหนึ่งเขาก็ยอมรับ
การมีเงินอย่างเดียวไม่ได้ทำให้ทุกอย่างมันง่ายใช่ไหมฮะ
ไม่ ผมเห็นหลายคนแล้วมีตังค์แต่ทำไม่สำเร็จมีเยอะมีเยอะ
และ Key Success ของพี่ลิขิตคืออะไรครับ
ผมมองว่าธุรกิจทุกอย่างอ่ะ ถ้าเราขยันนะครับขยันขยันเลยจุดขยันเคยเป็นไหมไอ้นี่มันขยันมากจนเราใช้คำว่ามึงบ้าเปล่า
อืม อืม อืมอืม
อันนั้นนะมันจะรอดต้องศึกษามากกว่าคนปกติด้วย
อืม สุดท้าย Key Success ก็คือขยันและขยันให้มากกว่าคนทั่วไปคุณถึงจะอยู่รอดได้
ครับผม ครับผม
แล้วสำหรับร้านนี้เปิดกี่โมงปิดกี่โมงยังไงบ้างอะครับ
ร้านโรงสีสตูดิโอนะครับเปิด 10 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มนะครับสามารถสำรองโต๊ะนั่งได้นะครับผม
ไม่มีวันปิด
ไม่มีวันปิดเลยครับร้านเราคือขยันครับบอกแล้วว่าต้องขยันให้สุดๆครับ
เปิดทุกวัน หลังจากจบบทสัมภาษณ์นี้สิ่งแรกที่ผมรู้สึกคือความสำเร็จไม่ได้เลือกว่าเราจะเป็นใครแต่เราทุกคนสามารถเลือกที่จะประสบความสำเร็จได้ด้วยการลงมือทำ